กินข้าวค่ะกินข้าวนั่งพื้นนะคะวันนี้ <laughs> กินข้าวค่ะกินข้าว แม่บ้านไปซื้อเพิ่งกลับมาจากวัดไทยค่ะเขามีงานลอยกระทง ซื้อแหนมแหนมกระดูกหมูอ่อนมาค่ะ กล่องนี้แปดเหรียญ แล้วก็ซื้อซื้อน้ำพริก น้ำพริกหนุ่มมาค่ะ น้ำพริกหนุ่มไม่อร่อยอย่างแรง <laughs> แม่บ้านได้มาปรุงใหม่โอ้ยแมลงวันเข้าบ้านค่ะ หูยได้ลิงมาฟลายแล้วก็มีส้มตำค่ะส้มตำอันนี้ตำเองค่ะ มีนึ่งปลานิล <laughs> แล้วก็มี มีกะหล่ำปลีค่ะนึ่งนานไปนิ่มเลย แล้วก็มี ตำลึงค่ะ อันนี้ก็ผัก ผักเก่าๆต่างๆนานา <laughs> มีกะหล่ำปลีมีต้นหอมมี สะระแหน่ค่ะ นี่ข้าวเหนียวซื้อมาสามเหรียญค่ะ มากินกันค่ะ กินข้าวจับหมูกันให้มันมันๆไม่งั้นมันติดติดมือ <laughs> มาค่ะมากินข้าวนะแม่บ้านสวัสดีค่ะแม่บ้านยังไม่สวัสดีเนาะมากินข้าวกับแม่บ้านค่ะ หนึ่งพักค่ะหนึ่งโดนโพดเละตุ้มเปะ อันนี้ซื้อมาเรา เพิ่งกลับมาจากวัดค่ะเขามีงานลอยกระทง ซื้อมาแล้วแม่บ้านได้มาปรุงใหม่ค่ะบ่แจ๊บ แล้วก็มี มีนึ่งปลานิลค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย พ่อบ้านถามปลาอะไรแม่บ้านบอก fresh water ปลาน้ำจืดรู้แล้วแล้วปลาอะไร แม่บ้านบอกปลานิลบอกไปแล้วรู้จักไหม <laughs> มาค่ะมาหิวข้าวหิวข้าว นั่งเก้าอี้เอ้ยนั่งเก้าโต๊ะอันเนี้ยมันสูงไปค่ะ อันนี้อร่อยดีค่ะ แต่มันเยอะไปหน่อย แหนมกระดูกหมูอ่อนค่ะ สองโมงครึ่งค่ะ ไปวัดมาคนเยอะๆค่ะ รถเยอะค่ะ แต่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าสงกรานต์ค่ะ มันแฉะค่ะฝนตก กินตำลึง <laughs> ตำลึงปลูกเองค่ะ ตากฝนไปเก็บเมื่อวานค่ะ เก็บออกจากเถายานะเถาใบยะนางค่ะ กลัวเขาตาย เพราะว่ามาดูใกล้ๆมันเยอะๆค่ะ <laughs> มันเยอะก็ไม่กล้ากินอีก โอ้มันเยอะ ผักคาวตอง แม่บ้านเก็บมากินกับลาบเมื่อคืน มีผักหวานด้วยนะคะ ผักหวานในนั่นน่ะ ผักหวานบ้าน รวมๆกันอยู่ในนี้ค่ะ มีผักโขมด้วย ผักหมค่ะ เก็บมาในสวน <laughs> นึ่งรวมกันค่ะ นึ่งนานไปหน่อยเละไปเลย กินปลาก่อนเขาจะเสียใจ กะหล่ำปลีหวานหวานค่ะ นึ่งนิ่มๆ ซื้อ <coughs> ซื้อหมูสามชั้นทอด มาให้ลูกชาย เขากินกับข้าวสวยค่ะ แล้วก็พ่อบ้านก็กินแซนด์วิชค่ะ <laughs> กินกันคนละมุม กระดูก หิวค่ะ เคี้ยวก็ไม่เคี้ยวก็ไม่ละเอียดกลืนเลย แวะไปวัดไทยแป๊บเดียวค่ะ ร้านค้าก็ไม่ค่อยเยอะ เมื่อวานมันฝนตกหนักทั้งวันเลยค่ะ เขาคงกลัวแบบวันนี้ก็ตกด้วยเขาเลยไม่ค่อยมี ไม่มีแม่ค้าเต็มวัดเลย เขาก็เห็นตัวเองเหมือนเดิมนั่นแหละ
No?
เขามีสองกล้องนี่
Ah.
<laughs>
Fuck yeah.
เดี๋ยวแม่ตัดออก <laughs> หิวมากๆ กินได้ไม่เยอะค่ะ อิ่มละ จุกละ ข้าวเหนียว <laughs> เก็บนู่นเก็บนี่เข้าปากเลย <laughs> ผักไหมคะ ผักนึ่ง ผักนึ่งแต่นึ่งนานไปหน่อยมันนิ่มดูผักขม <laughs> อืมแมลงวันเข้าบ้านค่ะ เก็บนู่นเก็บนี่เข้าปากค่ะ <laughs> มะเขือพวง กินข้าวคนเดียวไม่รู้จะคุยอะไรค่ะ อืม ไปไกลเลย ขากลับจากวัดไทยแม่บ้านไปแวะบันนิ่งค่ะ ซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยมาใส่ มาใส่ต้น ต้นองุ่น แล้วก็แม่บ้านไปได้พริกมาต้นหนึ่งค่ะ เป็น เป็นพริกหวานลูกเล็กอะค่ะ เป็น เป็น capsicum เป็น pepper ค่ะ เนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะไปลงตรงไหนเลย ตำลึงนะคะเนี่ย อันนี้เป็นยอดผักหวานค่ะ ผักหวานบ้าน ไม่ใช่ผักหวานป่านะคะ ผักหวานอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ใบกลมๆ ถูกปาก กินข้าวหมดเลยค่ะ สามเหลี่ยม อืม อร่อยค่ะ ข้าวติดมือ เสียงแอร์นะคะ อื้อๆแม่บ้านเปิดอย่างแรง ร้อนค่ะ หมดแล้วข้าว อิ่มแล้วค่ะ อิ่มนานแล้ว แต่กินให้หมด กินแต่ผักนึ่งกับจิ้มแจ่วอะ ปลายังเหลือเป็นตัวเหมือนเดิม ปลายังเหลือเป็นตัวเหมือนเดิม หมดเลย อิ่มแล้วค่ะ ข้าวเหนียวอิ่มนาน อิ่มทน นานๆทีถึงจะได้กินข้าวเหนียว ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ